เจ้าหน้าที่ทหารพรานศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สามส่วนแยกหนึ่งกองกำลังผาเมืองได้ออกลาดตระเวนเพื่อสกัดกั้นขบวนการค้ายาเสพติดพื้นที่เขตชายแดนบริเวณบ้านปางต้นเดืออำเภอแม่อายตำบลแม่อายอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่โดยเจ้าหน้าที่ทหารพรานชุดปฏิบัติการพิเศษทหารพรานสามสองศูนย์สองหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สามสิบสองกองกำลังผาเมืองได้ทำการลาดตระเวนพบกลุ่มคนห่างจากชายแดนประมาณหกร้อยเมตรพร้อมอาวุธครบมือประมาณ เก้าถึงสิบ คนซึ่งคาดว่าจะลักลอบนำสิ่งผิดกฎหมายเข้ามาในราชอาณาจักรจึงแสดงตัวและส่งสัญญาณให้หยุดเพื่อขอตรวจค้นแต่ฝ่ายตรงข้ามกลับใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่หลายนัดจนเกิดการปะทะกันนานประมาณห้านาทีหลังเสียงปืนสงบนะคะพบว่าอาสาสมัครทหารพรานวรพจน์สิงห์ธนะอายุสามสิบปีถูกยิงเข้าที่ลำตัวหลายนัดอาการสาหัสจึงเร่งนำส่งโรงพยาบาลแม่อายค่ะแต่ว่าทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตในขณะนำส่งต่อไปที่โรงพยาบาลมหามหาราชนครเชียงใหม่ขณะที่เจ้าหน้าที่ก็ได้ประสานขอกำลังเสริมค่ะแล้วก็จัดชุดไล่ล่ากลุ่มคนร้ายที่เหลือซึ่งคาดว่าจะหลบหนีไปข้ามประเทศไปยังประเทศเพื่อนบ้านค่ะ